สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีธนูท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะชาวราศีธนูทุกท่านคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดช่วงนี้การงานการเงินความรักและสุขภาพของท่านเป็นยังไงบ้างมารับฟังกันได้เลยนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะชาวราศีธนูช่วงนี้ท่านจะมีข่าวดีเรื่องงานค่ะท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่นในเรื่องการทำงานเป็นคนที่เฉลียวฉลาดนะคะเป็นคนที่ฉลาด ความคิดลื่นไหลไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้นท่านจะได้รับโอกาสดีๆในเรื่องของการงานท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการทำงานหาเงินเพิ่มนะคะเป็นช่วงที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งๆนะทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลานะคะและต่อมาท่านจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานงานจะมีการจบลงและจะได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆจะได้รับโอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้ทำงานที่ท่านอยากทำได้ไปยังสถานที่แปลกใหม่จะได้สัมผัสกับสังคมใหม่ๆได้เพื่อนร่วมงานใหม่บรรยากาศในการทำงานจะเปลี่ยนแปลงไปนะคะท่านเป็นคนที่ฉลาดสุขุม และเป็นคนที่ เอาตัวรอดเก่งรู้เท่าทันความคิดของคนอื่นแต่ไม่แสดงออกเก็บอารมณ์ได้เก่งมากท่านจะเหงาท่านจะสุขยังไงก็ไม่มีใครรู้ได้นะคะเป็นคนที่ คือต่อหน้าคนอื่นดูเหมือนมีความสุข แต่เวลาที่ท่านอยู่คนเดียว แอบเหงาอยู่ในทีทั้งๆที่การงานนะคะมีข่าวดีนะเป็นคนที่มีเสน่ห์คำพูดคำจาจะนำมาซึ่งความสำเร็จและข่าวดีมีโชคลาภจากการเดินทางเพราะช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางเป็นระยะระยะ มีโชคลาภจากทางไกลจากต่างประเทศจากโลกโซเชียลออนไลน์จากการติดต่อสื่อสารทุกรูปแบบนะคะเหมาะแก่การลุยงานค่ะช่วงนี้อย่าอยู่นิ่งๆโดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์นายหน้าขายบ้านขายรถนะคะใช้คำพูดในการทำงานเพื่อหาเงินบอกได้เลยว่าช่วงนี้ถ้าคาดหวังสิ่งใดท่านมักจะได้มาซึ่งสิ่งสิ่งนั้นนะคะมีดวงได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะสิ่งใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับท่านบางท่านจะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ได้รับโอกาสดีๆได้รับผิดชอบงานที่สำคัญสำคัญผู้หลักผู้ใหญ่ชื่นชมคนรอบข้างก็ค่อนข้างที่จะให้เกียรติท่านพูดถึงท่านในมุมที่ดีๆท่านจะกลายเป็นคนที่มีเครดิตในงานหรือสายงานที่ท่านทำจะได้สัมผัสกับบรรยากาศใหม่ๆนะคะได้ไปยังสถานที่ที่ไปแล้ว สร้างพลังบวกและท่านจะได้รับแรงบันดาลใจจากการเดินทางการพบปะผู้คน ฉะนั้นช่วงนี้อย่าอยู่นิ่งๆเด็ดขาดนะคะ ถ้ามีไอเดียใดเข้ามา ถ้าท่านคิดว่าท่านทำได้ ให้เริ่มต้นลงมือทำได้เลยค่ะ สำหรับท่านใดที่กำลังคิดอยากจะเปลี่ยนงานนะคะ อยากจะลาออกจากที่เดิม เพื่อที่ไปทำงานกับบริษัทใหม่ ท่าน ย้ายงานได้ แต่ว่าที่แห่งใหม่จะต้องเซ็นหนังสือสัญญารับท่านเข้าทำงานแล้วเท่านั้น ทุกอย่างผ่านแล้วกับที่แห่งใหม่ ค่อยมาลาออกจากที่เดิม อย่าเพิ่งลาออกจากที่เดิม เพราะมีความหวังใหม่กับบริษัทใหม่ ท่านจะต้องผ่านการสัมภาษณ์ ผ่านการเซ็นหนังสือสัญญาเรียบร้อยแล้ว ระบุวันเวลาเริ่มงานแล้ว ค่อยลาออกจากบริษัทเดิมนะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับท่าน แต่ท่านจะต้องละเอียดรอบคอบและรัดกุมเพราะว่าท่านเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองสูง ทำอะไรรวดเร็ว ระวังจะตัดสินใจผิดพลาดเพราะคิดเร็วทำเร็วจนเกินไปนะคะ ได้รับข่าวดีนะ บ้านและรถจะให้โชคให้ลาภ นะคะ เหมาะแก่การเดินทาง เหมาะแก่การออกงาน เหมาะแก่การติดต่อผู้คน มาที่การเงินของท่านกันบ้างค่ะ ในเรื่องการเงินของชาว ราศีธนูนะคะ ช่วงนี้ท่านจะมีโชคลาภและข่าวดีเกิดขึ้น ในเรื่องของการเงิน มีผู้สนับสนุน มีผู้อยู่เบื้องหลัง เรื่องเงินเงินทองทอง นะคะ มีโอกาสได้เงินจากช่องทางใหม่ๆ ซึ่งท่านยังไม่เคยได้มาก่อน บางท่านได้ผลกำไรจากการลงทุน ได้ผลกำไรจากการทำมาค้าขาย มีโอกาสได้ออเดอร์เพิ่ม สำหรับท่านใดที่เป็นนักค้านักขายนะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูด ทำงานกับชาวต่างชาติ หรือท่านใดที่ ขนส่ง ทำงานเกี่ยวกับการขนส่ง รับส่งสินค้า ช่วงนี้งานของท่านค่อนข้างที่จะเยอะ งานยุ่ง งานเยอะ รายรับเข้ามาดีนะคะ เป็นช่วงที่เหนื่อยกับการทำงานหาเงิน แต่ว่ารายรับค่อนข้างที่จะน่าชื่นใจนะคะ อือหือ และที่สำคัญจะมีคนเข้ามาให้โอกาสท่านด้านการเงินด้วยนะ มีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้นะคะ บอกได้เลยนะคะว่าชาวราศีธนูช่วงนี้นะคะ การเงินของท่านเข้ามาดีมาก แต่ว่าการเงินจะเป็นลักษณะได้มาจ่ายไปนะคะ ท่านใดที่ค้าขายของสวยงาม เครื่องประดับ สินค้าแฟชั่น ค่อนข้างที่จะโดดเด่นนะคะ หากท่านค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์พยายามไลฟ์สดเยอะๆนะ ช่วงนี้เพราะว่าท่านจะขายดีลูกค้านิยมชมชอบ ต่อมาถ้ากำลังคาดหวังเงินจากส่วนใด ท่านจะได้มา มีดวงได้เงินจากการเดินทาง การพูดคุย การดำเนินการด้านเอกสาร แก้ไขกับปัญหาด้านการเงินได้ แก้ไขกับภาระหนี้สินต่างๆที่ท่านมีอยู่ได้นะคะ มันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นกับท่าน ด้านค่าใช้จ่ายหมดเงินไปกับการซื้อสิ่งของที่อยากได้หมดเงินไปกับการเดินทางท่องเที่ยวนะคะและค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับบุตรหลานบริวารคนรอบข้างจะสูงขึ้นมีดวงได้เงินแบบลับๆด้วยนะคะเป็นเงินที่ท่านไม่สามารถเปิดเผยได้มีดวงได้เงินจากทางไกลจากโลกโซเชียลออนไลน์หรือว่าจากต่างประเทศมันจะมีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้นกับท่านในช่วงระยะเวลานี้อยากซื้ออะไรได้ซื้อนะบางท่านได้กระเป๋าได้รองเท้าได้เครื่องประดับนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่นแต่ให้ระวังการใช้จ่ายนิดนึงเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะใจถึงพึ่งได้ให้ระวังการเปย์คนรอบข้างนะคะให้ระวังการใช้จ่ายตามใจตัวเองมีโชคลาภทางด้านการงานและการเงินค่ะถ้าท่านอยากจะทำอะไรให้รีบลงมือทำนะคะเพราะว่าช่วงนี้ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอยู่บ้างแต่ทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้และจะมีคนคอยช่วยเหลือเป็นช่วงที่มีเสน่ห์คนเมตตาคนนิยมชมชอบอยากทำอะไรทำได้เลยค่ะค่าใช้จ่ายมีดวงเสียเงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะถ้าไม่ใช่สุขภาพของตัวท่านเองก็อาจจะเป็นสุขภาพของใครบางคนภายในครอบครัวของท่านในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสได้พบรักครั้งใหม่และจะเป็นรักที่มาจากทางไกลมาจากโลกโซเชียลออนไลน์สำหรับท่านใดที่มีคู่หรือว่ามีครอบครัวแล้วชีวิตคู่ในช่วงระยะเวลานี้ท่านและคู่ครองมีความสุขนะคะ แต่ว่าท่านค่อนข้างที่จะเก็บตัวอาจจะเป็นเพราะว่าท่านกำลังยุ่งกับภารกิจส่วนตัวมีเป้าหมายบางอย่างที่จะต้องทำให้สำเร็จในช่วงนี้ส่งผลให้ไม่ค่อยได้พูดคุยกับคู่ครองคนรักมากนักเรื่องสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างสุขภาพของท่านในช่วงนี้ไม่มีปัญหานะคะสุขภาพไม่มีปัญหาแต่ว่าเวลาที่ท่านจะเดินทางไปไหนก็ดูแลสุขภาพนิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะสายบู๊สายลุยนะไม่ค่อยจะสนใจ ฝนตกก็ตากฝนเลยไม่กางร่มนะคะแดดออกก็เดินลุยแดดเลยไม่ไม่ห่วงสวยไม่ห่วงหล่อดำก็ช่างไม่เป็นไรพยายามดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะถามว่าอาการป่วยไข้ไม่สบายมีไหมไม่มีหรอกค่ะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะแข็งแรงดี แต่ว่าข้อเสียก็คือว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยจะใส่ใจตัวเองมากนักนะคะหันมาดูแลและใส่ใจสุขภาพบ้างนะช่วงนี้ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับการทำงานหาเงินพอสมควรเพราะว่าช่วงนี้นะคะท่านค่อนข้างที่จะมีความสุขกับการทำงานนะ เพราะ การทำงานมักจะประสบความสำเร็จมีโชคลาภทั้งเรื่องงานและเรื่องเงินคนให้การช่วยเหลือดีไม่ค่อยมีใครนำเรื่องราวอึดอัดใจมาให้กับท่านมีบ้างแต่เป็นเรื่องปกติเล็กๆน้อยๆซึ่งซึ่งท่านเองก็มองข้ามนะคะท่านไม่ค่อยจะใส่ใจคนรอบข้างใครก็ตามที่นำพลังบวกมาให้ท่านพร้อมที่จะดีดตัวออกมาท่านไม่ใส่ใจโนสนโนแคร์ฉันจะทำหน้าที่ของฉันให้ดีไม่ต้องมายุ่งไม่ไม่ต้องมาก้าวก่ายอารมณ์นี้เลยนะชาวราศีธนูขออวยพรให้ชาวราศีธนูทุกท่านเฮงเฮงปังปังหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ